เบิ่งท้องฟ้าบรรยากาศช่วงค่ำๆมื้อนี้กันครับพี่น้องผม เบิ่งเมฆมืดดำมาอีกแล้วครับพี่น้อง มืดมัวมาอีกแล้วครับผม ตกไห้บ่น้อครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วครับพี่น้องผม ข่าวว่าฝนสิมาเพิ่นสิมาให้บ่ครับพี่น้องเบิ่งแหน่เบิ่งท้องฟ้าอากาศมื้อนี้ช่วงค่ำๆครับผม นี่ครับช่วงค่อยค่ำลงแลงเบิ่งบรรยากาศในสวนครับพี่น้องผม ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกหม่องทุกที่ FC ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม บ่ว่าจะเป็นพี่น้องในประเทศไทยหรืออยู่ในต่างประเทศทุกหม่องทุกบ่อนครับผม มื้อนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆอีกคือเก่าคือเดิมครับผม เปิดภาพมาทักทายกันกับบรรยากาศช่วงค่ำๆครับผมมื้อนี้อยู่ที่ในฮั้วในสวนครับผม ช่วงว่างๆมาหาย่างเลาะฮั้วเลาะสวนจักหน่อยครับพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งท้องฟ้าอากาศครับผมครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว นะครับ ตกไห้บ่บูพี่น้องเอ้ยมื้อนั้นมืดมาแบบนี้ก็ตกได้ครับผม มืดมาช่วงค่ำๆพอมืดมาฝนก็ตกครับพี่น้องแต่มื้อนี้สิเป็นจังไดนะครับผม ข่าวว่าฝนใหญ่สิมาตั้งแต่เมื่อวานครับพี่น้องแต่ก็บ่ทันเห็นอยู่ ตกทางใดบูพี่น้องอยู่บ้านพ่อวนท่านตกอยู่ อ่ะพ้อกันช่วงนี้ก็หาย่างเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนจักหน่อยครับพี่น้องผมช่วงค่ำๆช่วงว่างๆหาย่างชมบรรยากาศในสวนจักหน่อยครับผมมื้อนี้สิย่างไปเล่นสวนข้างล่างจักหน่อยครับพี่น้องบ่ได้มาหลายมื้อนะครับผมพุ่นน่ะทั้งบ่อปลาเก่าครับผม เบิ่งต้นกล้วย โอ้แถวนี้หญ้าหลายครับพี่น้องบ่ได้มาทำความสะอาดจักเทื่อ ต้นกล้วยพ่ออุบลอยู่คู่หม่องนี่ครับพี่น้อง ติล่ะ มาเบิ่งบักฮุงบักฮุงต้นนี้ครับพี่น้องผม โอ้ยบ่ติดหน่วยตัวนี้ออกดอกบนดอกหลายหลายครับพี่น้อง บ่ติดหน่วยดอกมั้งถ้าเป็นแบบนี้ออกดอกก็หล่นเบิดครับผมนี่ปลูกใส่ท่อปูนไว้ครับพี่น้องผม นี่ครับปลูกใส่ท่อปูนไว้ เป็นบักฮุงผู้บ่ครับพี่น้องสงสัยจะเป็นบักฮุงผู้นะครับผม อันนี้เป็นอิหยังบุญเป็นขิงบ่ครับพี่น้องนี่ เป็นกระชายหรือเป็นขิงบ่เป็นกระชายครับผมเป็นขิงนะครับผมขิง นะครับผม แม่บ้านเอามาปลูกไว้นะครับพี่น้องไป หาย่างเลาะเบิ่งฮั้วเบิ่งสวนจักหน่อยครับผมช่วงค่ำๆช่วงว่างๆย่างเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสครับพี่น้องหลังจากที่ไปนาช่วงเช้าๆกลับเข้ามาก็บ่ได้ไปไสเลยครับผมบ่ได้เฮ็ดหยังเลยมื้อนี้ก็ได้ อากาศก็ร้อนครับผม พักผ่อนครับมื้อนี้อยู่บ้าน ช่วงค่ำๆเลยมาย่างเลาะเล่นในฮั้วในสวนครับผมมาทางนี้จักหน่อยครับพี่น้องบ่ได้มาจักเทื่อครับผมบ่ได้มาหลายมื้อแล้ว เอ้ยมาทางนี้ก็สวนกล้วยแล้วครับพี่น้องกล้วยปลูกไว้คู่หม่องคู่บ่อน นะครับผมแต่ก็บ่งามงามบ้างบ่งามบ้างครับผม ตอนนี้บ่ทันออกเครืออยู่ อยู่นี่ก็จะมีเป็นห่างๆครับพี่น้องบ่เป็นจุดเป็นหม่องดอก หม่องใดว่างก็ปลูกลงนะครับผม พอวนปลูกว่า เป็นแถวเป็นแนวดอกหม่องใดว่างใส่ลงไปเลยครับพี่น้องบ่ได้สนใจว่าสิเป็นที่เป็นทางเป็นหม่องใด เพราะแต่หม่องใดว่างนะครับผมมาทางนี้ก็เป็นบ่อปลาเก่านะครับพี่น้องเนี่ย เบิ่งกล้วยต้นคือเป็นจั่งซี้ กล้วยเป็นหยังคือเป็นสีครับพี่น้อง กล้วยสองยอด เพิ่งแน่พี่น้อง กล้วยสองยอดต้นเดียวสองยอด คือเป็นสีครับพี่น้อง <laughs> กล้วยต้นเดียวสองยอด แตกออกเป็นสองยอดครับผม กล้วยแปลกตัวนี้ เบิ่งบ่อปลา โอ้ยปลานะครับพี่น้องนี่ก็ได้เป็นบ่อปลาเก่าแต่กี้เป็นบ่อปลาสลิดครับผมเอาขึ้นแล้วก็บ่ได้ เฮ็ดใหม่ครับผมปล่อยไว้จังซี่ล่ะก็บ่ได้รื้อพยางออกครับพี่น้องเอาไว้จังซี่ล่ะโอ้พยางเพิ่นขาดเบิดละ เอาไว้ก็เทื่อกบเทื่อเขียดนะครับผมฝนตกฟ้าฮ้องให้เพิ่นมา อยู่ในนี่นะครับพี่น้องทุกคนนี่ ให้กบให้เขียดมาอยู่ครับผมบ่ได้ปล่อยปลาแล้วปลาเอาขึ้นเบิดแล้วไปไว้ข้างบนนะครับผม มันอยู่ใต้ร่มม่วงครับพี่น้องมันก็บ่ค่อยนี่ปานใดใบไม้หล่นลงครับผมก็เลย บ่เลี้ยงนะครับผมเอาไปไว้ที่หยังบ่ได้นี่เขียดบ่นี่แล่นบุญวัดบุญวัดนี่ เป็นหยังแล่นอยู่นี่นี่นะครับผม เบิ่งแหน่กล้วยผมมีอยู่สู่หม่องเบิ่งทางนี้บ่ได้มาทำความสะอาดจักเทื่อครับพี่น้อง หญ้าขึ้นเต็มเบิดล่ะ ไปไปครับพี่น้องย่างรอโอ้กล้วยก็ได้ เครือก็บ่สมบูรณ์ครับพี่น้องสมกับต้นเพิ่นละต้นเพิ่นน้อยๆนะครับผมบางทีเรามีแต่ต้นหลอดๆกล้วยก็ได้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปไปครับพี่น้องย่างหาเลาะเล่นกัน ช่วงค่ำๆชมบรรยากาศในสวนครับผม แม่บ้านปลูกหยังไว้เนาะนี่เนาะบ่ได้มาจากเทื่อแม่บ้านมาลักปลูกแต่ยามใดนี่ ต้นมะม่วงครับพี่น้องต้นมะม่วงนี่ครับปลูกก็ต้องเฮ็ดจังซี่ไว้เด้ครับพี่น้องบ่ไกลหลาย ถ้าบ่เฮ็ดไว้จังซี่บ่ยั่งครับพี่น้องไก่เคียเบิดครับผม ต้นนี้ยังนี่แม่บ้านมาปลูกไว้อีหยังอีกเนาะนี่เนาะ ผักติ๋ว นี่ครับผักติ๋ว แม่บ้านมาปลูกไว้ แม่บ้านนี่ก็มักปลูกของคือกันนี่ครับพี่น้องผม พอวนเผลอบ่ได้เด้เพิ่นมาลักปลูกไว้แต่ยามใดบุ เบิ่งกล้วยผมอยู่สู่หม่องกะโลด มาท่านี้ก็เป็นต้นมันป่าครับพี่น้องยังบ่ทันออกดอกอยู่ นะครับผม ส่วนติดกันไปหันก็จะเป็นต้นกระท้อนนะครับพี่น้องกระท้อนก็เป็นหน่วยในปีกายนี่ปีที่ผ่านมาหน่วยดกดกครับผมนี่กระท้อนนะครับ มาทางนี้ นะครับ ผมนี่ก็เป็นกระท้อน อยู่ติดกับต้นมันป่า นะครับ ผม ทางล่างก็จะเป็นกล้วยเป็นตะไคร่ยังแม่บ้านมันปลูกไว้สู้หม่องครับผม แม่บ้านปลูกไว้สู้หม่องสู้บ่อน นะครับจุดละเล็กละน้อยเบิ่งกล้วยผมมี ทั่วสวนเลยครับพี่น้องบางทีล่ะ สังเกตเบิ่งเลยครับผมก็จะเป็นกล้วยเป็นบักม่วงประมาณนี้ครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นบักม่วงนะครับผมเนี่ย ม่วงเขียวเสวย นะครับผม ส่วนมาทางนี้ก็จะเป็น สวนนะครับผมเป็นสวนถั่วสวนแตงนะครับ ที่ผมรื้อกระเบื้องออกจากบ่อปลามาล้อมไว้นะครับผม นี่ เป็นสวนถั่วสวนแตง เริ่มจะยาวแล้วครับพี่น้อง ถั่วก็ขึ้นพุ้นนะ ขึ้นถึงข้างบนแล้วครับพี่น้องพุ้นนะ ยาวไวคักถั่วก็ได้ ส่วนแตงก็ยาวคือกันครับพี่น้อง เบิ่งแตง เริ่มยาวแล้ว อีกบ่โดนก็ได้กินหน่วยครับผมนี่ อีกบ่โดนก็เป็นหน่วยแล้วนี่ นี่ครับ แตงก็เริ่มยาวแล้วนะครับผม ส่วนบักฮุ่งกะเพราปลูกไว้ข้างๆก็เริ่มติดแล้วครับพี่น้อง ถั่วนี่บ่โดนก็ออกดอกออกหน่วยนะครับผมเนี่ย ส่วนมาทางนี้ก็จะเป็นบ่อปลาครับพี่น้อง ใกล้ๆกันนะครับผม ทางนี้ก็จะเป็นบ่อปลานะครับผม เป็นปลาสลิด ปลาหมอที่พี่น้องเห็นนั่นแหละครับผม มื้อนี้บ่ทันได้ให้อาหารเลยครับพี่น้อง พุ้นนะ เพิ่นได้ยินเสียงบุบบับบุบบับมาแล้ว ได้ยินเสียงนะครับ เบิ่งผักหวาน อุ้ย พี่น้อง ผักหวานบ้านงามคักงามแน่ นี่ครับ เป็นผักหวานบ้านนะครับผม พุ้นนะ เพิ่นเกิดขึ้นใหม่ คือสิแม่นหน่วยเพิ่นหล่นลงครับผมนี่ เกิดขึ้นมาเต็มอยู่นะครับผม มาทางนี้ โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง บักมี่ข่อยเป็นหน่วยแล้วบาดนี้ บักมี่ ขนุนครับผม ออกลูกแล้วนะครับผม ปีที่แล้วดกดกเลยครับพี่น้อง นี่เพิ่นเกิดอยู่โคนนี่ครับผม เป็นหน่วยอยู่โคนนี่ เพิ่นจะแตกมาจั่งซี้ครับพี่น้องผม แตกมาจั่งซี้เพิ่นก็จะเป็นหน่วยแบบนี้ครับพี่น้อง ปีที่ผ่านมานี่อยู่โคนนี่ครับพี่น้อง เกือบ 30 หน่วยนี่ เป็นปุ่มอยู่นี่นะครับผม หลายครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ปีนี้ก็เริ่มจักสิเป็นไดครับผม นี่เริ่มจะแตกมาจั่งซี้แล้วเนี่ย นี่ครับผม แตกออกมานะครับผม เพิ่นก็จะเป็นหน่วยนะครับผม ปีนี้สิเป็นจั่งใดบุครับพี่น้อง จั่งทะเบิ่งนะครับผม ค่อยดูนะครับผม นี่เพิ่นแตกขึ้นไปตามต้นนี่ครับผม นี่ครับ มันจะแตกขึ้นไปแบบนี้นะครับผม เป็นหน่วย ส่วนข้างบนก็มีนะครับพี่น้อง แต่ก็บ่หลาย ส่วนใหญ่เพิ่นจะอยู่จั่งซี้ครับพี่น้อง เพิ่นจะอยู่โคนนี่แหละ นี่นะครับผม นี่ครับ ก็ของกินเล็กๆน้อยๆครับพี่น้อง อยู่ในฮั้วในสวนนะครับ จุดละเล็กละน้อยนะครับผม ปลูกไว้ในฮั้วในสวนครับพี่น้อง ก็บ่หลาย อันนั้นแน่ อันนี้แน่ครับผม ในฮั้วในสวน แต่หลายอีหลีก็คือบักม่วงนะครับพี่น้อง นี่กระท้อนปีนี้สิเป็นหน่วยบ่บุครับผม อ่ะ มื้อนี้ก็พาทุกคนย่างเลาะฮั้วเลาะสวนครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้ครับผม แล้วจั่งพ้อกันใหม่ ให้พี่น้องโชคดีมีความสุขสุผู้สุคนครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม